ท่านผู้ชมคะในขณะนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินมาถึงยังบริเวณพลับพลาพิธีกลางสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบอลิคำไซค่ะ นายปิยพงษ์จิวัฒนกุลไพศาลอธิบดีกรมทางหลวงพร้อมทั้งข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จค่ะ ภริยานายกรัฐมนตรีและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬนะคะ ถวายมาลัยข้อพระกรแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ ลำดับนี้นะคะทั้งสองพระองค์ทรงพระดำเนินผ่านผู้เข้าร่วมพิธีฝ่ายไทยยังพลับพลาพิธีนะคะในขณะเดียวกันนั้นนายทองลุนศรีสุลิศประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและนางนาลีศรีสุลิศภริยาซึ่งเดินทางมาจากฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก็เดินมายังพลับพลาพิธีพร้อมกันค่ะ
ขณะนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและภริยาค่ะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีรวมทั้ง ประธานประเทศ และภริยาของสปป.ลาวนะคะก็เข้าสู่พลับพลาพิธีอย่างเป็นทางการโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ ลำดับนี้นะคะนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีแห่งสปป.ลาวจะได้กราบบังคมทูลรายงานค่ะ
ขอน้อมนมัสการพระเถระโนเถระ เฮียนพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าอยู่หัวแห่งราชอาณาจักร ไทยและพระราชินีที่เคารพและนับถืออย่างสูง เฮียนพระท่านทองลุนศรีสุริต ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพร้อมภรรยาที่เคารพและนับถืออย่างสูง บรรดาท่านแขกที่มีเกียรติ ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวที่นับถือและแพงทั้งหลาย เนื่องในโอกาสที่เป็นสิริมงคลและมีความหมายสำคัญ เมื่อนี้ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติขึ้นรายงานผลสำเร็จของการก่อสร้างขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่ห้าระหว่างแขวงบริคำไซสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและจังหวัดบึงกาฬราชอาณาจักรไทย ในพิธีเปิดการนำใช้ขัวมิตรภาพอย่างเป็นทางการ โดยการให้เกียรติเป็นประธานร่วม ของพระประธานทองลุนศรีสุริตประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพร้อมภรรยาและพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าอยู่หัวแห่งราชอาณาจักรไทยพร้อมพระราชินี นอกจากนี้ก็ยังมีบรรดาท่านคณะรัฐมนตรีและบรรดาท่านแขกที่มีเกียรติ จากบรรดาแขนงการที่เกี่ยวข้องทั้งศูนย์กลางและท้องถิ่น ของราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง บรรดาท่านแขกที่มีเกียรติที่นับถือและฮักแพง การก่อสร้างขัวมิตรภาพแห่งนี้เป็นการตอบสนองต่อความมุ่งมั่นปรารถนาและความต้องการของรัฐบาลก็คือประชาชนสองชาติลาวและไทย ของพวกเรา โดยเฉพาะแม่นแขวงบุรีคำไซและจังหวัดบึงกาฬเพื่อให้การเชื่อมโยงเชื่อมจอดเข้าหากันตามแนวทางเศรษฐกิจตะเวนออกตะเวนตก เฮ็ดให้การคมนาคมขนส่งการค้าและการท่องเที่ยวมีความสะดวกว่องไวขึ้น เพื่อนำมาผลประโยชน์สูงสุดมาสู่ประชาชนสองชาติลาวและไทย ผลสำเร็จการก่อสร้างขัวมิตรภาพแห่งนี้บ่เพียงแต่ช่วยส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมในระดับท้องถิ่นและภาคพื้นเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่พ้นเด่นของสายพัวพันมิตรภาพและการร่วมมืออันดีงามฐานบ้านใกล้เฮือนเคียงระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและราชอาณาจักรไทยที่มีมาแต่โดนนานและการเป็นคู่ร่วมยุทธศาสตร์เพื่อการเจริญเติบโต และการพัฒนาแบบยืนยงระหว่างสองประเทศพวกเรา ผลสำเร็จดังกล่าวยังมีความหมายสำคัญในโอกาสการเฉลิมฉลอง ครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของการสร้างตั้งสายพัวพันการทูตระหว่างสองประเทศในเดือนธันวาคม สองพันสิบห้า นี้ เนื่องในโอกาสที่มีความหมายสำคัญนี้ ตางหน้ารัฐบาล และประชาชนลาว ข้าพเจ้าขอแสดงความขอขอบใจอย่างจริงใจมายังรัฐบาลและประชาชนไทยที่ได้สนองทุนกู้ยืมให้แก่การก่อสร้างขัวมิตรภาพแห่งนี้ พร้อมกันนี้ก็ขอแสดงความขอบใจต่อทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องตลอดฮอดอำนาจการปกครองท้องถิ่นของลาวและไทยที่ได้ให้การร่วมมืออย่างตั้งหน้าร่วมทั้งการประกอบส่วน ของบริษัทที่ปรึกษา บริษัทก่อสร้างนักวิศวกรนายช่างกรรมกรและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้สุมสติปัญญาเพื่อแห่งเข้าในการก่อสร้างขัวมิตรภาพแห่งนี้จนได้รับผลสำเร็จและสามารถจัดพิธีเปิดนำใช้อย่างเป็นทางการในมื้อนี้อย่างจบงาม ท้ายสุดนี้เนื่องในโอกาสปีใหม่สากลที่จะหมุนเวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง ຂ້າພະເຈົ້າຂໍອວຍພອນໄຊປະເສີດແด่ພະບາດສົມເດັດພະວະຊິລະເກົ້າຢູ່ຫົວแห่งราชอาณาจักรไทย พร้อมพระราชินีและพระท่านทองลุน สีสุลิด ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพร้อมด้วยภรรยาจงมีพลานามัยสมบูรณ์และมีความผาสุกตลอดไป ขออวยพรให้ประธานแขกที่มีเกียรติที่เข้าร่วมในพิธีวันนี้จงมีสุขภาพแข็งแรงและประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานอันมีเกียรติของตน อวยพรแด่สายผูกพันมิตรภาพและการร่วมมืออันดีงามฐานบ้านใกล้เฮือนเคียงที่มีมาแต่โดนนานและการเป็นคู่ร่วมยุทธศาสตร์เพื่อการเจริญเติบโต และพัฒนาแบบยืนยงระหว่างสองประเทศลาวไทยจงนับมือแน่นแฟ้นและมั่นคงทะนงแก่นตลอด ไปขอขอบใจ
ใจนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีของสปปลาวนะคะกราบบังคมทูลรายงานลำดับต่อไปค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยจะได้กราบบังคมทูลรายงานค่ะ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เรียนพระท่านทองลุนศรีสุริตประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและภริยา ข้าพระพุทธเจ้านายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ณที่นี้ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซร่วมกับพระท่านทองลุนศรีสุริตประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและภรรยาในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลรายงานภาพรวมโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพแห่งนี้โดยสังเขปดังนี้ ราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นมาอย่างยาวนานโดยจะบรรจบครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ด้วยตระหนักถึงความสำคัญของการเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งสินค้าและการเดินทางข้ามแดนระหว่างสองประเทศที่มีแม่น้ำโขงเป็นพรมแดนธรรมชาติจึงได้มีการก่อสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้น สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าเชื่อมระหว่างจังหวัดบึงกาฬราชอาณาจักรไทยกับแขวงบริคำไซสปป.ลาวดำเนินการก่อสร้างตามแผนยุทธศาสตร์ชาติเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและพัฒนาพื้นที่จังหวัดบึงกาฬให้เป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้ารองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจและส่งเสริมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคทั้งในระดับลุ่มแม่น้ำโขงและยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนร่วมกัน โดยคาดว่าหลังจากเปิดใช้สะพานแล้วจะก่อให้เกิดการขยายตัวด้านการคมนาคมขนส่งสินค้าที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนและการลงทุนในพื้นที่เป็นปัจจัยสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของทั้งสองประเทศอย่างสมดุลและยั่งยืน เมื่อเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการคาดว่าสะพานแห่งนี้จะเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญที่ช่วยเพิ่มมูลค่าการค้าชายแดนกระตุ้นการท่องเที่ยวส่งเสริมการลงทุนในพื้นที่และเสริมสร้างความสัมพันธ์ในระดับประชาชนให้ใกล้ชิดมากขึ้นอันจะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของทั้งสองประเทศให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น ในโอกาสอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์นี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประกอบพิธีเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซร่วมกับพระท่านทองลุนศรีสุริศประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและพระท่านมาลีศรีสุริศภริยาเพื่อความเป็นสิริมงคลสืบไปโดยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
แบบนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีรวมทั้งนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและภริยานะคะ
สุขโนสุมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิหิเตปทากินาปทากินานิกัตวานรพันตเท ปทากิเน
ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายพร้อมๆกับนายทองลุนศรีสุฤทธิ์นะคะได้กดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซนะคะพระสงฆ์ทั้งสองประเทศเจริญชัยมงคลคาถาพร้อมกันค่ะ ซึ่งฝ่ายไทยนั้นมีพระสงฆ์สิบรูปด้วยกันนะคะฝ่ายสปป.ลาวนั้นมีพระสงฆ์เก้ารูปค่ะ
ลำดับนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศสปป.ลาวและนางนาลีศรีสุฤทธิ์ภริยา ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ ซึ่งสะพานแห่งนี้ได้เชื่อมสองฝั่งโขงเชื่อมโยงเศรษฐกิจและวัฒนธรรมนะคะของทั้งสองประเทศค่ะ
โดยเปิดสะพานเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะเชื่อมระหว่างอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารกับเมืองไกสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตรูปแบบสะพานนั้นเป็นแบบคอนกรีตอัดแรงนะคะแห่งที่สี่ก็คือสะพานมิตรภาพเชียงของห้วยทรายค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระอิสริยยศในขณะนั้นเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานร่วมกับนายบุญยังวรจิตรองประธานประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเปิดสะพานเมื่อ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะซึ่งเชื่อมระหว่างอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายกับเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วรูปแบบสะพานเป็นแบบคอนกรีตอัดแรงความยาวหกร้อยสามสิบเมตรนะคะ และสะพานแห่งนี้นะคะสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีร่วมเป็นประธานร่วมกับนายทองลุนศรีสุฤทธิ์นะคะประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเปิดสะพานวันนี้ค่ะเชื่อมระหว่างบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬกับเมืองปากซันแขวงบริคำไซค่ะที่นี่นะคะเป็นสะพานแห่งแรกเป็นสะพานคานขึงคอนกรีตอัดแรงค่ะความยาว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ
ซึ่งเชื่อมต่อโดยตรงกับทางหลวงหมายเลขสองสี่สี่ของประเทศไทยที่อำเภอเมืองบึงกาฬนะคะไปยังทางหลวงหมายเลขหนึ่งสามหรือว่า อาร์ สิบสาม ในเมืองปากซันแขวงบริคำไซของสปป.ลาวค่ะนอกจากนี้นะคะสะพานยังมีเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นด้วยคือการนำรูปทรงของแคนเครื่องดนตรีพื้นบ้านลุ่มน้ำโขงมาออกแบบเป็นเสาหลักของสะพานเพื่อสื่อถึงวัฒนธรรมร่วมกันและความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของสองประเทศค่ะ
ส่วนความปลอดภัยของสะพานมิตรภาพไทยลาวนั้นนะคะมีการติดตั้งระบบเฝ้าติดตามพฤติกรรมสะพานเพื่อใช้สำหรับติดตามสภาพโครงสร้างของสะพานได้ตลอดเวลาผ่านระบบอินเทอร์เน็ตทำให้การตรวจสอบสะพานง่ายขึ้นลดภาระการเข้าไปตรวจสอบด้วยคนและสามารถช่วยในการตัดสินใจในการเลือกมาตรการดำเนินการกับโครงสร้างของสะพานได้นะคะ ซึ่งในมิติ ทางเศรษฐกิจนั้นสะพานแห่งนี้คาดว่าจะเข้ามาพลิกโฉมการค้าชายแดนค่ะเมื่อเปิดสะพานจะส่งผลดีโดยเฉพาะธุรกิจขนส่งโลจิสติกที่ไม่ต้องขับรถอ้อมสามารถเชื่อมต่อจากลาวไปยังเวียดนามได้ที่เมืองวินและเมืองเวขณะที่ปัจจุบันมีมูลค่าระหว่างไทยลาวอยู่ที่ประมาณปีละ แปดหมื่น ล้านบาทหลังจากนี้คาดว่าจะทำให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดค่ะ ส่วนใหญ่ชาวบ้านจากสปป.ลาวก็จะซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคของไทยนะคะโดยเฉพาะสินค้าเครื่องครัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเครื่องปรุงส่วนไทยนั้นจะซื้อมันสำปะหลังแล้วก็มั่นใจว่าโครงสร้างพื้นฐานจังหวัดบึงกาฬที่สร้างไว้จะทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่เติบโตขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ในลำดับนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนายทองลุนศรีสุฤทธิ์และภริยานะคะ ได้ ถ่ายภาพ ร่วมกันนะคะพร้อมทั้งเหล่าข้าราชการทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งราชอาณาจักรไทยและก็ทางสปป.ลาว ก็จะได้ถ่ายภาพร่วมกันที่ตรงกึ่งกลางของสะพานมิตรภาพไทยลาวบึงกาฬบริคำไซค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกึ่งกลางของสะพานนะคะ ตามธงชาติที่เห็นฝั่งซ้ายก็คือซ้ายจอก็คือของเรานะคะขวามือก็จะเป็นฝั่งสปป.ลาวค่ะ
ในส่วนของป้ายที่ระลึกการเปิดใช้สะพานมิตรภาพไทยลาวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะมีข้อความว่าสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดสะพานร่วมกับพระท่านทองลุนศรีสุริตประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังรถยนต์พระที่นั่งนะคะ เสด็จพระราชดำเนินออกจากบริเวณพระพลาพิธีกลางสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซค่ะ